นี่คือไฮไลท์ค่ะ ประตูช้างเผือก สวยไหมคะ ใครเบื่อเบื่อ ยังมีมาเข้าเฟรมด้วยนะพี่หานเนี่ยมันจริงๆ มีคนอยากวิ่งผ่านน้ำพุคุณผู้ชมปีนี้ ปีใหม่ แบบโดนน้ำโฮดแต่โฮดคนเดียว <laughs> อยากเจออยากเจอ วิ่งเหมือนคนแก่อายุแปดสิบเลยอะ อ๋ออยากเจออยากเจออยากเจอน้ำ อ๋อ มันร่วงใส่หัวไหม มันไม่ร่วงใส่หัวนะ เหรอ กระโดดอลินเลียเลย <laughs> คนแก่อยากเล่นน้ำ ตอนกลางคืนถ้าไม่มีอะไรทำก็มาเล่นแบบนี้ได้นะคะคลายเครียดแล้วก็กลับไปนอนค่ะ คุณผู้ชม ดูดู เด็กชายราชพัฒน์อินทนนท์นะคะก็จะรดน้ำตัวเองค่ะ เพราะประตูเชียงใหม่มันมีน้ำมันมีน้ำว่ะโอ้ยไปไปดิ ทำไมอยู่ไปตรงน้ำเนี่ย โอ้โหมีทำควรด้วยคุณผู้ชม
บอกมา ก็ต้องรอมันนั่งๆมันจะกี้กัน
อ่ามีมงมีหมอกแจ่งกู่เฮือง เชียงใหม่นี้เล่นใหญ่จริง
เชียงใหม่หนาว
นี่เชียงใหม่หนาวแล้ว อันนี้เขาทำควรแบบพิเศษเลยนะคะเนี่ย ของเทศบาลนครเชียงใหม่ใช่ไหม
ไปตรงนู้นไหมก่อนนะ
อันแน่มีคงมีควรมี sound effect เอ้ยสวยสวยสวยเอาตรงป้ายนั่นแหละสวย นี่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  เขาไม่รู้ว่าเขาว่าเราเป็นบ้านะคะ มาถ่ายบรรยากาศให้คุณผู้ชมดูไอ้ย่อนี่ไม่ต้องเมืองสามหมอกหรอกเชียงใหม่ละกูทำหมอกเองเลย <laughs> เจ๋งอ่ะ สวยเนอะ ว้าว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  โอ้ยใครไม่บ้าเราบ้าครับ เนาะถ่ายคลายเครียดคุณผู้ชม เขาทำหมอกสวยนะสวยนะดูดิดูดิดูดิ นี่มันหมอกจริงเลยมีเล่นแสงเล่นสีจ้า โอ้โห เทคโนโลยีช่วยเชียงใหม่ได้ <laughs> ทำให้ดูสวยขึ้น นี่ต้นไม้นะคะบรรยากาศต้นไม้ตอนกลางคืน ดีนะที่กล้องเราถ่ายได้สวย ดูสิคะ ไอ้สร้างควรมาเต็มเลย ดูดูดู โอ้โหอันนี้มันรายการคนอวดผีหรือเปล่าเนี่ย เราเห็นคนอยู่ตรงนั้นใช่ไหม สงสัยจะเป็นคนอวดผีหัวหายหัวหาย เออ เงี้ยวไม่มีอะไรทำค่ะ สองคนผัวเมียไม่เต็มเต็งค่ะ ผัวเล่นเป็นผีเมียเป็นคนถ่าย ยังยังงงยังงงงง อุ้ย ถ้าได้ผ่านมาก็ขี่รถผ่านมานะ ก็มาแวะมาดูได้นะคะ ที่แจงกูเฮืองเทศบาลนครเชียงใหม่เขาทำสวยเหมือนกันนะคะเนี่ย นี่เราต้องมาดูบรรยากาศตอนกลางคืนหมอกควันหมอกควันเย้ค่ะ
เชียงใหม่หนาวมาก
ด้วยนะ
เอาอีแจ้งกูเพื่องออก
<laughs> ไม่เต็มบาทนะทั้งผัวทั้งเมียเลย นี่มีแสงด้วยนะคะ สีเดี๋ยวเปลี่ยนสีละ เมื่อกี้เป็นสีม่วง สวยเนาะ สวยไหมคะคุณผู้ชม สวยเนาะ อะไรอยู่กับคนบ้าสวยหมดเลยค่ะ ไปก่อนนะคะเจ้าเจ้าสปีดไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ลงให้ว่าเชียงใหม่เปิ้น
ชื่นใจ